สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่คือห้องอาบน้ำร้อนของพวกเรานะคะ น้ำอุ่นจากข้างล่าง นี่จ้า ห้องอาบน้ำนะคะ ใส่บึ้งข้างใน นี่จ้า น้ำอุ่น น้ำอุ่น พี่น้อง วิธีทำน้ำอุ่นแบบโบราณโบราณ มีฝัก อันนี้คือฝักบัวของเฮาเด้อจ้า ฝักบัว เห็นบ่ โคมไฟ <laughs> โซลาร์เซลล์พุ้นเด้อ แนวเกาะแขวนบานผ้าเช็ดโตพี่น้อง คักบ่ นี่ประตูล็อก ปองข้างล่าง หาผู้บ่าวอยากลอดออกเข้ามาหา นี่จ้า ประตูปิด จึ๊ก ปิดประตู จึ๊ก นี่จ้า